ให้รู้จัก ตัวจริงของสิ่งที่เรียกว่า ธรรมะ ถ้าได้ฟังมาแล้วก็ ดีแล้วเพื่อไม่เคยได้ฟังก็ขอให้ฟังอีกเพื่อชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับ คำนิยามบทนิยาม ของคำว่าธรรมะ definition ของคำว่าธรรมะ ขอให้คอยจำไว้ดีๆ ทุกคำ เป็นลำดับไป ธรรมะ คือ ระบบปฏิบัตินี่คำแรกระบบปฏิบัติเพราะมันต้องทำเป็นระบบมันไม่ใช่ทำสิ่งเดียวอย่างเดียว การปฏิบัติที่ปฏิบัติเป็นระบบ ที่ถูกต้องไม่ถูกต้องนี่เป็นคำที่สำคัญ ถูกต้องแก่ความรอดความรอด รอดทุกชนิดรอดทั้ง ทางกายและทั้งทางจิต แก่ความรอดทั้งทางกายทั้งทางจิต แล้วก็ต้องทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการ หมายความตั้งแต่เกิดจนตายขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการ ว่าทั้งเพื่อ ตนเองและเพื่อผู้อื่นคือทั้งโลก นี่บทนิยามที่สมบูรณ์ของคำว่าธรรมะมันเป็นอย่างนี้ ระบบปฏิบัติ ต้องศึกษาหลายอย่างแล้วปฏิบัติให้ถูกตามระบบเป็นระบบ ต้องถูกต้อง คำว่าถูกต้องถูกต้องในทางธรรมะนี่คือมันเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่าย ทาง logic ทาง philosophy เขา อธิบายกันอย่างอื่นเรื่องถูกต้องเอาความไม่ค่อยจะได้ครับ เราไม่เอา ทางธรรมะก็คือว่ามันเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายเรียกว่าถูกต้อง ที่มันถูกต้องแก่ความรอด รอดจากความทุกข์คือปัญหาทุกชนิดนี่ ทุกชนิด ทั้งทางวัตถุทั้งทางร่างกายทั้งทางจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ รอดจากปัญหาเหล่านั้น แล้วไม่ใช่รอดคนเดียวรอดทั้งตัวเองและรอดทั้งผู้อื่น ประโยชน์ในพระพุทธศาสนาท่านจัดไว้เป็นสามอย่าง ประโยชน์ตัวเองอย่างหนึ่งประโยชน์ผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง และประโยชน์ที่มันสัมพันธ์กันทั้งตัวเองและผู้อื่นอย่างที่ไม่อาจจะแยกออกจากกันได้ นี่มันก็มีอยู่อีกประโยชน์หนึ่ง อัตตัตทัตถะนี่ประโยชน์ตนปรัตถะประโยชน์ผู้อื่นอุภยัตถะประโยชน์สองฝ่ายเกี่ยวข้องกัน นี่คือว่าธรรมะธรรมะ ที่เราจะดูถึงไอ้ ข้าวโครง รวมทั้งไอ้ภูมิหลังของ ธรรมะนี่ กันให้ สิ้นเชิง ทั้งหมด ให้ครบถ้วน ตามที่เป็นจริง อย่างที่พูดมาแล้วว่า วัฒนธรรมหรืออารยธรรม ของพวกเราเนี่ย รับสืบมาจากประเทศอินเดีย จึงควรจะเข้าใจความเป็นมาแห่ง ธรรมวัฒนธรรมก็ดีอารยธรรมก็ดี ของอินเดีย ว่าเขามีข้าวโครงอย่างไรมีข้าวโครงอย่างไร รูปโครงของมันเป็นอย่างไร ไม่ใช่เราจะถือศาสนาฮินดูหรือถือศาสนาอื่น แต่เราจะมองดูที่ต้นตอของศาสนาทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นในอินเดีย มันช่วยให้เข้าใจ พุทธศาสนาได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวนี้เราก็จะปฏิบัติจะศึกษาและจะปฏิบัติพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ แต่เราก็ควรจะมอง ดูถึง ต้นตอหรือที่มาหรือรากฐานหรืออะไร ก็แล้วแต่จะเรียก กันให้ สมบูรณ์ หลักศาสนาเก่าแก่ของ ชาว อินเดีย หรือฮินดูนี่ เขาเรียกรวมๆกันว่า โยคะโยคะ คำนี้มันแปลว่า เทียมแอกเทียมแอก เอา ควายหรือเอาวัวเข้ามาเทียมแอกแล้วมันก็ลากแอกไปไถนาก็ได้ลากเกวียนก็ได้ คำว่าโยคะนี่ ก็หมายถึงการที่เอา ชีวิต เทียมแอกผูกเข้ากับแอกให้มัน ไป ให้ชีวิตนั้นถูกลากไปอย่างถูกต้อง จึงเรียกว่าเทียมแอกคือเทียมเข้ากันกับธรรมะ หรือจะเรียกว่าโยคะก็ได้ นี่หลักการปฏิบัติที่เรียกว่าเทียมแอกแห่งชีวิตนี่เราควรจะสนใจ หลักเกณฑ์เก่าๆของ ชาวอินเดีย ซึ่งได้ ก่อรูปอารยธรรมวัฒนธรรมอันนี้ขึ้นมา เราไม่อาจจะศึกษาโดยรายละเอียดหรือทั้งหมดทั้งสิ้นหรอก จะศึกษาโดย ข้าวโครง มีประโยชน์ผมสังเกตเห็นว่ามีประโยชน์ แล้วก็ใช้เป็นหลักเกณฑ์และเอามาพูดให้ฟัง ข้าวโครงทั้งหมดของไอ้ธรรมะที่จะเป็น โยคะ สำหรับชีวิต ที่มันมีว่า อันแรกที่สุดเรียกว่ายมะยมะ คือป้องกันหรือสำรวม ไม่ให้สิ่งที่ควรจะเข้า มามีอย่าให้มี ป้องกัน ไม่ให้มี นี่คำพูดของท่าน ที่ต่อมามันก็คือ นิยมะ นี่ทำให้มี อย่างแรกไม่ให้มี คือความชั่ว อย่างที่สองทำให้มี ไม่ให้หนีไปเสียก็คือความดี มันมียมะ ป้องกันไว้ไม่มีมานิยมะรักษาไว้ให้มีอยู่ นี่เรียกว่าเขาเริ่มรู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าดีว่าชั่ว กันมาพอสมควรแล้ว ก็สอนกันโดยหลักเกณฑ์นี้ว่า ดีหรือถูกมันก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ชั่วหรือผิดมันก็เป็นอันตรายกับทุกฝ่ายโดยรายละเอียดมากมายมหาศาล ตั้งแต่สำหรับคนโง่ที่สุดคนปัญญาอ่อนที่สุด จนกระทั่งคนที่มันฉลาดที่สุดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องดีเรื่องชั่ว ตั้งต้นโดยการละชั่วออกไปเอาดีเข้าไว้นี่เป็นหลัก ที่ถัดมา ชาวอินเดียหรือโยคะของอินเดียนั้น เรียกว่า อาสนะอาสนะ นี่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติทางจิตใจโดยตรงทางกรรมฐานทางวิปัสสนา ท่านั่งที่มีประโยชน์ที่สุด เรียกว่า อาสนะอาสนะอาสนะแปลว่าท่านั่ง โยคะก็มีอาสนะหลายสิบอย่าง ไปหาอ่านดูจากหนังสือโยคะ แต่ที่จะใช้ในวงแคบเข้ามาสำหรับธรรมะดับทุกข์โดยตรงนี้ มักจะเรียกกันว่ามุทรามุทรานี่ ท่านั่งหลายสิบท่าของชาวอินเดียล้วนแต่ สร้างความเข้มแข็งให้แก่ร่างกาย หมายความว่าเราจะปรับปรุงร่างกายให้มีประโยชน์เข้มแข็งที่สุดได้อย่างไร และเราก็จะเลือกเอาไอ้ท่านั่งที่ดีที่สุด มาบำเพ็ญความเพียรทางจิตใจ อย่างพระพุทธรูป ท่านั่ง สมาธิก็เป็นมุทราหนึ่ง ท่าตรัสรู้ก็มุทราหนึ่งท่า แสดงธรรมก็มุทราหนึ่งเป็นท่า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 ไปหมายความว่ามันเหมาะสมที่สุดแหละ นี่เรียกเขาว่าเก่งมากในการที่จะ ศึกษาเรื่องท่านั่งของร่างกาย ที่มันเกี่ยวข้องกันกับชีวิต เมื่อจะใช้ท่าไหนในกรณีไหนท่าไหนในกรณีไหน อย่างที่เราจะทำอานาปานสตินี่ เราจะใช้ท่านั่งท่าไหนอย่างนี้เป็นต้นนี่เขาเลือกเฟ้นกันมาถึงที่สุดนะ จนเขาวางไว้เป็นระบบ น่าศึกษามากมายแต่เราก็ไม่ต้องศึกษาทั้งหมดนั้น แต่ก็เราจะต้องรู้ไว้ว่า ไอ้ วิชาโยคะที่เรียกว่าอาสนะนั่นน่ะ คือเขารู้จักใช้ประโยชน์จากท่าที่นั่งที่เดินที่ยืนที่นอนอะไรต่างๆให้เป็นประโยชน์ ในทาง ฟิสิกส์คือทางร่างกายล้วนๆก็มี ในทางจิตใจก็มีในทางสติปัญญาก็มีมันเกี่ยวกับท่านั่งด้วยเหมือนกัน นี่เรียกว่าอาสนะ เป็นหัวข้อที่สาม